One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ วันนี้จิ๊บนะจ๊ะจะดูดวงความรักให้กับราศีพิจิกทั้งคนที่เป็นโสดและมีคู่แล้วนะคะ เหมือนเดิมค่ะ อย่าเพิ่งเอาไปตัดสินใจอะไรจนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัว อันนี้เป็นแบบภาพรวมนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะดูดวงคนโสดก่อนแล้วดูดวงให้กับคนที่มีคู่ คลิปนี้คลิปเดียวจบเกี่ยวกับความรักตั้งแต่วันนี้ไปนะเดือนเมษาไปจนถึงเดือนพฤษภาคมเลยค่ะ เพราะว่าทำคลิปตอนครึ่งเดือนเมษานะ ก็เลยยิงยาวไปถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมเลยค่ะอ่ะ มาดูกันก่อนเลยนะคะ คนโสดแบบมีคนคุยราศีพิจิกค่ะ มาดูกันว่าคนโสดแบบมีคนคุยความสัมพันธ์กับคนคุยเป็นอย่างไรบ้าง เดือนนี้ไปจนถึงเดือนพฤษภาคมเลยนะคะ สิ้นเดือนพฤษภาคมเลยไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่า ราศีพิจิกให้ระวังนิดนึงกับคนคุยอาจจะถูกปฏิเสธได้ อาจจะถูกปฏิเสธ อาจจะถูกบอกเลิก คือเป็นคนคุยอยู่นะ แต่อาจจะแบบว่าถูกบอกว่าเฮ้ยเราไม่ได้อย่างนั้นนะ อะไรอย่างเงี้ยอารมณ์เนี้ยมีการปฏิเสธเกิดขึ้นอ่ะให้ระวัง เพราะฉะนั้นจะไปสารภาพรักกับใคร อย่าพึ่ง เพราะว่าดวง ดวงบอกว่าจะถูกปฏิเสธไปจนถึงสิ้นเดือนพฤษภา แต่ถามว่าในการคุยกันเป็นอย่างไรบ้าง เขาก็ให้เราเป็นราชินีถือเหรียญนะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงเนี่ยแปลว่าเขาก็ให้คุณเป็นที่หนึ่งอ่ะ เขาให้คุณเป็นที่หนึ่งเหมือนให้ความสำคัญกับคุณรู้สึกดีกับคุณอ่ะเออแต่ว่าถ้าคุณเป็นผู้ชายเหมือนคุณต้องยอมเขานิดนึง แต่ว่าตัวคุณเองหรืออาจจะเป็นตัวเขาว่ามีเรื่องเสียใจมีเรื่องไม่สบายใจอยู่ มีเรื่องไม่ค่อยรู้สึกจะดีเท่าไหร่ แล้วเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะรู้สึกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่มันมีปัญหาหรือไม่ก็ถูกนินทาลับหลัง หรือไม่ก็รู้สึกว่าสิ่งที่มันเป็นอยู่มันเป็นไปได้ยาก หรือเป็นไปไม่ได้ในความรู้สึกของเขาหรือเธอคนนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาหรือเธอคนนั้นรู้สึกแค่ว่าการคุยกันหรือการที่เป็นคนคุยอ่ะเขามีความสุขเขารู้สึกดีทุกอย่างดีหมดแต่ถ้าถามเขาตอนนี้เขารู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้จึงเป็นที่มาของการปฏิเสธ แล้วแล้วพอปฏิเสธเขาก็รู้สึกแย่ด้วยนะเออเอาสิเขาหรือเธอคนนั้นเป็นแบบนี้อาจจะเป็นราศีพิจิกเองที่เป็นอย่างนี้ทั้งหมดคือปฏิเสธเขาแล้วรู้สึกแย่หรือคู่ของราศีพิจิกคนคุยของราศีพิจิกอาจจะรู้สึกแบบนี้ก็ได้นะคะเพราะว่าไพ่มันมันไม่ได้บ่งบอกว่าคนไหนเป็นคนไหนนะแต่ว่ารวมๆของความรักไปจนถึงเดือนพฤษภามันเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นเก็บความรู้สึกดีเอาไว้อย่าเพิ่งสารภาพรักอันนี้เตือน <laughs> อ่ะสำหรับราศีพิจิกนะคะไปจนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมนะงั้นมาดูกันต่อสำหรับคนโสดแบบโสดสนิทราศีพิจิกเป็นอย่างไรบ้างเกี่ยวกับความรักนะคะไพ่บอกแบบนี้ค่ะคนโสดสนิทมีความสุข สุดๆนะคะ รู้สึกว่าตกหลุมรักใครบางคน เออ รู้สึกตกหลุมรักใครบางคน แต่ว่าอาจจะไม่ใช่แค่หนึ่งคนนะ อาจจะรู้สึกดีๆกับใครบางคนประมาณสองคนหรือมากกว่านั้น แต่มีความสุขดี รู้สึกว่าเออเจอคำพูดที่ไม่ดีเกี่ยวกับความรัก หรือพอเรารู้สึกชอบคนนี้ก็กลายเป็นว่ามีคนมาพูดไม่ดีกับเรา แต่เราก็ใช้ความเด็ดเดี่ยวเด็ดขาด แล้วก็รอดูว่าคนที่เราชอบเขาจะทำยังไงกับเราต่อนะคะ เพราะฉะนั้นราศีพิจิกมีโอกาสตกหลุมรักใครบางคนในเดือนนี้นะคะ ก็คือเมษาไปจนถึงพฤษภาคมค่ะ สำหรับราศีพิจิกนะคะ มาดูกันว่าคนที่เข้ามาสานความสัมพันธ์กับคุณ หรือคนที่คุณอาจจะได้คุยด้วย ในช่วงเมษาจนถึงพฤษภาคมมีลักษณะเป็นอย่างไรบ้างค่ะ อาจจะเป็นคนที่เกิดในราศีสิงห์นะ หรืออาจจะเป็นคนที่เกิดในราศีกรกฎ แต่ถ้าไม่ใช่สองราศีนี้นะ ลักษณะของเขาอาจจะเป็นคนที่เก่ง ค่อนข้างที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวของเขาเอง ทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยลำแข้งของตัวเอง สามารถยืนได้ด้วยตัวเองนะ หรือไม่ก็เป็นคนที่ค่อนข้างห่างไกลจากคุณ หรืออาจจะเป็นคนที่ทำอาชีพเกี่ยวกับเครื่องจักรเครื่องยนต์ วิศวะทำเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ ทำเกี่ยวกับการเดินทางก็เป็นไปได้ หรือเป็นคนที่เดินทางบ่อย หรือไม่ก็เป็นคนที่ทะเลาะกับใครบางคนบ่อยๆช่วงนี้นะคะ อาจจะเป็นคนลักษณะแบบนี้นะคะ แต่ว่าที่สำคัญคุณจะรู้สึกว่าคุณปรึกษาเขาได้ หรือเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาปรึกษาคุณได้ คุณกับเขาเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้ซึ่งกันและกัน ในเรื่องของการที่มีเวลาที่เวลาคุณมีปัญหาหรือทะเลาะกับใคร หรือมีปัญหากับใครเขาหรือเธอคนนั้นจะสามารถเป็นที่ปรึกษาให้กับคุณได้ แม้บางครั้งเขาหรือเธอคนนั้นจะรู้สึกอึดอัดในช่วงนี้ก็ตาม แต่ว่าเขาก็ยังเป็นที่ปรึกษาให้กับคุณ แล้วก็คุณรู้สึกว่าเขาหรือเธอคนนั้นเป็นเหมือนพรหมลิขิตที่ทำให้ได้เจอกัน คุณหรือเขาคนนั้นรู้สึกว่าใช่ที่สุดรู้สึกว่าคนนี้คือแม่ของลูกพ่อของลูกอารมณ์ประมาณนี้เลยอ่ะเหมือนฟ้าส่งมาให้เป็นคู่ของคุณ เออคุณรู้สึกแบบนี้กับคนนี้เป็นลักษณะแบบนี้เอาเป็นว่าเขาตรงใจคุณอาจจะไม่ได้ตรงสเปคตามที่กำหนดไว้แต่เขาหรือเธอคนนั้นเนี่ยรู้สึกว่าน่าจะคบกันได้แบบยาวๆแล้วไปกันได้ไกลๆนี่คือลักษณะนะไม่ได้บอกว่าใช่หรือไม่ใช่แต่เป็นลักษณะที่ทำให้คุณรู้สึกว่าอยากคุยหรือคนที่เข้ามาในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะคะงั้นมาดูกันต่อค่ะว่าแล้วราศีพิจิกควรทำอย่างไรบ้างเกี่ยวกับความรักสำหรับคนที่เป็นโสดไพ่บอกแบบนี้ค่ะยิงยาวไปจนถึงเดือนพฤษภาคม ราศีพิจิกค่ะ ไพ่บอกว่าคุณแค่ทำตัวให้ตรงสเปคเขาทำตัวให้ถูกใจเขาแต่ก็ไม่ต้องทำอะไรมากเพราะจริงๆคุณก็คือคนที่เขาชอบหรือคุณคือคนที่เขาถูกใจอยู่แล้วคุณไม่ต้องทำอะไรเลยสิ่งที่ไพ่บอกคือคิดถึงเขาไปเรื่อยๆก่อนแต่ว่าความสัมพันธ์อาจจะยังไม่ค่อยพัฒนานะค่อยๆแก้ไขค่อยๆปรับตัวค่อยๆปรับปรุงในสิ่งที่ไม่ดีหรือเขาบอกคุณมาว่าเขาไม่ชอบตรงนี้ค่อยๆปรับตัวค่อยๆพัฒนาหรืออาจจะนิ่งๆลงยังได้เลยไพ่สองใบนะบ่งบอกนี่ไพ่สองใบนี้ บอกว่าไม่ต้องแปลกใจที่ความสัมพันธ์ช่วงนี้มันอาจจะนิ่งหรือไม่ได้พัฒนาไปกว่านี้แม้คุณจะคิดถึงเขาเท่าไหร่ก็ตามหรือรู้สึกว่าคุณตรงสเปคเขาเขาตรงสเปคคุณก็ตามแต่ช่วงนี้เป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่บอกแค่นี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นอย่ารีบร้อนค่ะสำหรับราศีพิจิก ที่เป็นโสดค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับราศีพิจิกที่มีคู่แล้วนะคะมาดูกันว่าความรักเป็นอย่างไรบ้างนับจากกลางเดือนเมษายนไปจนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมเลยนะคะคำทำนายมีอายุถึงเดือนกว่านะคลิปนี้นะคะอ่ะมา ราศีพิจิกนะคะที่มีคู่แล้วมาดูกันว่าความสัมพันธ์กับคู่ของคุณไปจนถึงเดือนพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเลยนะคะไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคู่ของคุณในราศีพิจิกทุกคนนะร่วมแรงร่วมใจกันดีมากนะคะคุณกับคู่ของคุณค่อนข้างที่จะช่วยเหลือกันดีมีอะไรคือช่วยกันอีกฝ่ายหนึ่งคิดอีกฝ่ายหนึ่งทำช่วยกันรู้สึกดีมากๆในเรื่องของความสัมพันธ์ในในช่วงเดือนกว่านี้นะคะแล้วก็คอย support ซึ่งกันและกันเวลามีปัญหากันก็อีกฝ่ายก็รอดูว่าอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะจะทำอย่างไรบ้างนะคะแต่ถือว่าความสัมพันธ์ดีมากไพ่สามถ้วยอยู่ในความสัมพันธ์แปลว่า support คอยช่วยเหลือกันตลอดเวลามีบ้างเหมือนกันค่ะที่น้อยใจความน้อยใจทำให้เกิดการลังเลสงสัยแล้วก็อาจจะทำให้เกิดการลังเลเล็กๆน้อยๆนะแต่ไม่ถึงขั้นทะเลาะกันแสดงออกด้วยความน้อยใจค่ะเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ถือว่าดีมากๆเลยเพียงแต่จะมีฝ่ายหนึ่งที่น้อยใจเก่งแค่นั้นเองนะคะอ่ะงั้นมาดูกันต่อค่ะว่าแล้วคู่ของราศีพิจิกเนี่ยคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรักนะคะไพ่บอกแบบนี้พลังงานอาจจะสลับกันนะอาจจะกลายเป็นความรู้สึกนึกคิดของราศีพิจิกเองก็เป็นไปได้ด้วยนะคะไพ่บอกแบบนี้ค่ะว่าคู่ของราศีพิจิกอะบางครั้งเขาก็รู้สึกนอยๆ รู้สึกมีความทุกข์ในความสัมพันธ์รู้สึกว่า รู้สึกเก็บความทรงจำที่ไม่ดีเกี่ยวกับความรักที่เคยเจอในอดีตหรืออาจจะเจอในการคบกันนะแล้วเขาเก็บเอามาคิดอีกครั้งหนึ่งแต่ความสัมพันธ์เขาก็ยังรู้สึกว่าเป็นคู่รักที่เป็นคู่เพื่อนไปไหนไปกันทำอะไรด้วยกันแต่บางครั้งเขาหรือเธอคนนั้นก็รู้สึกอึดอัดนะแล้วก็เขาหรือเธอคนนั้นรู้สึกว่าทุกครั้งที่เดินทางร่วมกันหรือจะไปไหนหรือทำอะไรที่รีบๆร้อนๆน่ะมีปัญหาอุปสรรคทุกทีเลย แล้วไอ้การเดินทาง ความทุกข์จากการเดินทางการทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆเพราะการเดินทางหรือการทำอะไรรีบๆเนี่ยทำให้เขารู้สึกอึดอัดหรือรู้สึกแย่ๆตลอดเวลาแล้วเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นซ้ำๆเขาหรือเธอคนนั้นเบื่อเรื่องนี้มากทุกข์ใจเกี่ยวกับเรื่องนี้มากเพราะฉะนั้นเวลาที่จะเดินทางนะราศีพิจิกทำให้คนรักของคุณมีความสุขหน่อยนะหรือเวลาทำอะไรรีบๆร้อนๆน่ะอย่าไปทำอะไรแบบเดิมที่ทำให้เกิดการทะเลาะกันอีกเออประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะงั้นมาดูกันต่อค่ะว่าแล้วราศีพิจิกเองล่ะคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรักบ้างนะคะไปจนถึงเดือนพฤษภาคมไพ่บอกแบบนี้ราศีพิจิกเองรู้สึกว่าตัวเองขาดความรักรู้สึกว่าคนรักอ่ะไม่ได้ให้ความสำคัญกับราศีพิจิกเท่าที่ควรราศีพิจิกพยายามชัดเจนว่าต้องการความรักครั้งนี้แค่ไหน หรือเรียกง่ายๆนะถ้าเป็นคนเพิ่งจีบกันก็คือลุยเต็มที่ว่าฉันนะยังรักเธออยู่ฉันยังต้องการความรักครั้งนี้อยู่ฉันยังรักเธอเหมือนเดิมอะไรประมาณนี้เออไฟมากนะคะแล้วก็ราศีพิจิกเองอ่ะรู้สึกว่าคนรักคือคนสำคัญแล้วก็ต้องการให้คนรักอ่ะให้ความสำคัญกับตัวเองด้วยเช่นกันราศีพิจิกรู้แค่ว่าตัวเองอยากทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเพราะความรักมันดีมากๆเลยในช่วงนี้เพราะฉะนั้นราศีพิจิกรู้สึกมีความสุขมากเกี่ยวกับความรักครั้งนี้เพียงแต่บางครั้งก็รู้สึกว่าคนรักไม่ค่อยใส่ใจเท่านั้นเองนะคะอ่ะมาต่างฝ่ายต่างมีปัญหาที่แตกต่างกันนะคะถ้าเผลอบังบังเอิญมาดูคลิปนี้อาจจะทำให้คุณเข้าใจคนรักมากเพิ่มขึ้นนะคะงั้นมาดูกันต่อว่าไพ่จะแนะนำว่าราศีพิจิกควรทำอย่างไรบ้างเกี่ยวกับความรักตลอดไปจนถึงเดือนพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะไพ่บอกแบบนี้ ไพ่บอกว่าคุณอาจจะมีเวลาเป็นของตัวเองอยู่บ้างและให้คนรักได้มีเวลาเป็นของตัวเองอยู่บ้าง สนใจเรื่องตัวเองบ้างดูแลตัวเองบ้างพัฒนาตัวเองบ้างจะเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ไพ่ยังบอกอีกว่าให้ปรับความเข้าใจกับคนรักในเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องบางเรื่องที่ไม่อยากยอมก็บอกกับเขาไปตรงๆแต่ไม่ต้องทะเลาะกันเพราะว่ามันจะมันจะมีเรื่องหึงหวงหรือการไม่เข้าใจกันหรือเข้าใจผิดว่าคนรักมีคนอื่นหรือเปล่าเข้ามาหรือราศีพิจิกเองอาจจะเป็นคนหึงหวงเองก็ได้เพราะฉะนั้นถ้าอะไรที่ไม่ยอมอะไรที่รู้สึกว่าสิ่งนี้ถ้าคนรักทำแล้วมันจะทำให้เราหึงเราหวงก็บอกเขาไปตรงๆเลยไพ่ใบนี้แปลว่าชัดเจนเพราะฉะนั้นเนี่ยควรปรับความเข้าใจนะในบางเรื่องแต่เรื่องอื่นๆค่ะมีความสุขในความรักของคุณมีความสุขมากในเดือนนี้เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวค่ะเรื่องเล็กๆน้อยๆที่คุณไม่สบายใจสามารถบอกกับคนรักได้แล้วก็เปิดโอกาสให้คนรักได้บอกคุณด้วยนะเพราะว่าเขาก็มีเรื่องไม่สบายใจที่เก็บเอาไว้แล้วไม่ยอมบอกคุณเหมือนกันตามไพ่ความรู้สึกของคู่ของราศีพิจิกนะคะที่เขาบอกไว้โอเคขอให้ผ่านพ้นความรู้สึกไม่ดีเล็กๆน้อยๆนี้ไปได้ขอบคุณมากๆสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ขอบคุณค่ะ